ครับก็สวัสดีครับอยู่กับช่องนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งโอ้ยมันจะทุกรถผมเนี่ยนั่น <laughs> นะครับ กำลังเดินมา จะไปช่วยเขาทางโน้นนะครับ ว่าเขาเดิน มาจมคู่เลยครับ อุ้ยเฉียดฉิวรถผมนิดเดียวอ่ะ เมาแมงกะไซมานะครับเนี่ย โตก็ถอยเอารถจอดครับ ล้างเทรลเลอร์ครับ โอ้อึดเวียกคักเลยว่ะ ดูน้ำครับพุงกีเดียวครับนี่ เดี๋ยวได้จมซะบ่ นี่ถ้าเราขี่รถเข้าไปข้างในก็คงจะดีนะครับ ขี่แมงกะไซเข้าไปเลยครับ สงสัยไม่มีอะไรเล่นแล้วใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
หาดีไม่ตก
ฮะ
ดีได้ไม่ตก
ตกหรอก ว่าเดินไปอย่างไกลนะ นะครับทางโน้นเขากำลังช่วยเหลือตัวเองอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปดูน้องส้มลายว่าจะไปช่วยเขาได้หรือเปล่า หรือติดทั้งสามนี่ฮาเลยนะครับเนี่ย ดูเหล่าทูเปอร์ไอยูทูบเบอร์นี่มาเยอะนะครับเห็นแต่ร่มเห็นแต่อะไรเต็มเลยครับ ไม่ใช่ทีมงานเขานะครับนะ มายืนถ่าย YouTube ครับ ดูคนมาถ่าย YouTube ไหม โอ้
เองไม่ไปถ่ายทูบอ่ะ
ไม่เขาเยอะไง กำลังไลฟ์สดอยู่นี่เอง
พี่กำลังนอนเลยโทรไปตาม
พี่อยู่ในบ้านนะ เอาพี่มายังไงล่ะ
พี่มอไซค์แล้วพี่กลับแต่เมื่อคืนแล้ว
อ๋อ
พี่กลับบ้านเฉยถึงบ้านเฉย
เอาใครไปส่งไอ้ธง ชั่ว
ไปกันเมื่อเช้า
อ๋อ ไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับดูข้างในนู่นแหละครับ โอ้ลำซิ่งก็มาครับนั่น รถเท่าเกวุฒนะครับ เอามันติดทั้งสองคันเลยเนี่ยนะ
เออ
เนี่ยไอ้คลองนี่คลองสายสามเลยเนี่ย อันนี้
ลีลาเยอะ
นี่ครับลีลาครับ ไอ้คนเขารออยู่นู่น กำลังล้างล้ออยู่เดี๋ยวเดินไปบ่ <laughs> โอเค
โทรมาตอนเช้าบอกให้ รีบกลับมาทำงานโอ้อะไรหรอกพี่
ทำอะไร
ผมไปล้างรถล้างแมคโครกัน
ล้างคันนี้นะ
เออ
เดินไปก็เปื้อนเหมือนเดิมแหละลูกพี่
เอา เขารออยู่กับลีลาอยู่นั่น
เคลียร์นี่เคลียร์นี่เท่าแก่ใครเนี่ย
อากาศหนาว
ผมเพิ่งกลับมาจากสวนนะกลับจากสวนเห็นพี่ติน
น้ำรถจะได้ออกไม่ได้เลย
แกล้งตะตุงนี่ครับ
จะนอนอยู่บ้านนอนเล่นเกมซะหน่อยนึง
ผมก็ว่าผมรู้สึกร้อนนะพี่ตอนนี้
ขอให้มารับจ็อบ
ครับเจ้าอะไร
ถ้าพี่ไปขับรถให้เลย
เนี่ยกี่บาทเนี่ย
ไม่รู้พี่แต่พี่ก็กลับบ้าน ของอะไรนะ
อะไร
บีดแน่นอนคืนเนี่ย
ไปครับเดี๋ยวให้ตาโอเป็นพลขับครับ
ขับกลาง
ผมมาด้วยแมงกะไซนะครับวันนี้ ว่ารถกระบะเอาไป บุรีรัมย์ครับ
โอ้ยับเลย
หนูนะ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 ยังยังยัง
อะไร
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นนะ
เอาอีกแล้วโอ้ยังไม่ถึงสักที
ไม่ถึงหรอกผมว่า ไม่ใช่เราจะได้เดินไปวะพี่
เดินเยอะเลย
เฮ้ยมอไซค์อื่นไปถึงนู่นเลยเด้ โอ้ ติดอีกแล้วนะไอตอนนั้นเขาติดอยู่ไหนเนี่ย แถวๆนี่แหละมั้ง
ไม่รู้อ่ะ นี่คนละที่เปล่าที่แรกอ่ะ
นี่แหละก็คันนี้แหละ
นี่บอก
แต่นี่มันเอามาอีกคันมั้ง
อ๋อไปจมโอ้
ไม่ได้กินผมหรอก
ไปเอามอเตอร์ไซค์ออกนะ
ไปใกล้ไม่ได้เนาะพี่ชอบแกล้งเนาะ
โอ้ เอาเมื่อกี้ขยับออกเลย
พี่จอไกลๆอย่างเงี้ยพี่จอไกลๆจอไกลๆนั่นแหละ ไป
ไปเองอ่ะเอามอเตอร์ไซค์ออก
โอ้ย ควันออกท่อไอดีเลยนะครับเนี่ย บางเสียทางครับ เข้าไม่ได้ก็เอาล้มเลยต้นนะเนี่ย ครับก็ได้ไปต่อแล้วครับ โอ้เปิดทางไปเลยครับ อันนี้ผมนั่งกับเจ้าส้มลายเลยนะครับ ร้อนครับอากาศ เอาให้สะอาดเลยพ่อพี่ ไปเลย เดินปัดเดินถูอยู่นั่นแหละครับ โอ้เป็นคลองนะครับเนี่ย คลองเก่า เสียตินขับเองเลยนะครับ โอ้ตอไม้บ่ ตอพี่ตอ โอ้ พังหมดครับแบบนี้ ถนนนะ ถ้าขุดตอนี่ออกพังแน่นอนครับ โอ้ ตัวตอใหญ่ๆไม่มีผลอะไรกับเจ้าฮิตาชิเลยนะครับเจ้าส้มลายเราเนี่ย ปัดแล้วครับเอาลงคลองไปเลย ไปเลยพี่ต้นไม้เอาออกเลย ยันโครมแล้วครับเรียบร้อยครับ เป็นไง นี่แหละครับข้อดีของรถใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ทำแบบนี้นิดหน่อยๆเองครับเนี่ย ไปแล้วครับ โอ้แรงเยอะอ่ะ โอ้ไปโกยอะไรนั่นน่ะ เอาแล้วครับ เอาหญ้ามาโปะนะครับ อ๋อมันเป็นคลองน้ำครับ เป็นคลองน้ำเก่าครับตรงนี้ นี่ครับเห็นปูนแล้วเนี่ย เว้ยน่ากลัว ยันเลยโครม โอ้ ในการที่จะช่วยแบคโฮคันหนึ่งสองคันนี่ต้องขนาดนี้เลยนะครับไม่งั้นไม่ขึ้นครับ ไปต่อครับไม่รู้ว่าต้นใหญ่นี่จะเอาลงด้วยหรือเปล่า ทำไมมันบิดอย่างนั้นอ่ะ โอ้มัน5 นาทีนะครับ โอ้ต้นไม้ใหญ่ครับ โอ้แรงเยอะมากเลยชินตาชิเนี่ย เริ่มเป็นเพราะคันใหญ่ครับ โครมแล้วครับ ไปแล้วครับบอม โอ้ของแท้ตัวเนี่ย แค่ดันเฉยๆนะครับเนี่ย ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย หักซะแล้ว ต้นกล้วยก็เอาออกหมดเลยนะครับเนี่ย โอ้ ดูพลังของมันครับ เจ้าส้มลายนี่ ใช้จะไม่ถึงง่ายครับ โอ้รังผึ้งนะครับนะ ผึ้งอะไรก็ไม่รู้ครับ เอาละครับ ได้โอกาสแกล้งใครแล้วครับ เอาละครับเรียบร้อยครับมันเป็นไง <laughs> อู้ผึ้งนะครับ โอ้แบบนี้น่าจะมีหนูนะครับแต่ว่าไม่มีเลยครับ เป็นป่าเป็นอะไรเขาก็ไม่รู้ตรงนี้ โอ้ใกล้ถึงแล้วครับอีกประมาณ10 เมตรครับถึง โอ้ไฟพึ่งเยอะใช่เหรอ ไปครับ ต้นนี้เอาไว้เด้อไม่เอาไว้เหรอเอาออกเลยบ่ โอ้ เอาออกเลยครับต้นอะไรเขาก็ไม่รู้เนี่ย คาดว่าต้นนี้มันเกิดเองนะครับ ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ครับ เนี่ยเหลืออีกแค่นิดเดียวครับก็ถึงแล้ว นี่ก็ตีป่ามาได้เยอะนะครับเนี่ย จากรถกระบะนู่นมาครับ ถึงแล้วครับ โอ้ไม่มีตอไม้ครับ ไปได้ครับ โอ้โห โอ้ดูจมไหม ต้องหักเอาต้นนี้ไปเหยียบไว้ครับ น่าจะใช่นะครับ หักแล้วก็หิ้วไปเลยครับ ต้นไม่ใหญ่นะไอ้ต้นเมื่อกี้ยังใหญ่เลย ไปเอาไปเลยอย่างนี้แหละ โอ้หิ้วไปอย่างนี้เลยนะครับ ดันไปด้วยครับ เอาต้นไหนต้นไหนอีก แค่อันเดียวแค่นี้แหละครับ โอ้ เรียบร้อยครับ เอาอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้แหละครับ ดึงมาหาตัวเลยครับโบ๊ะ โอ้ยแตกอะ แตกแล้วครับ หักแล้ว มันผุนะครับเนี่ย นี่แบบเอาไปสอดเหยียบข้างเดียวนะครับ เอาแล้วครับ ต้นกล้วยก็ไม่เอาไว้ครับเอาออกให้หมด ต้นใหญ่ก็เอาครับ สุดแล้วครับ เดินนั้นนะครับโอ้ แล้วมันอยู่ในน้ำใครจะเอาล่ะครับ ลากขึ้นมาเลยครับ ต้องเดินลงไปหิ้วแล้วครับแบบนี้ โอ้ ไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ย ดูรากครับ ผมยิ่งจะลงไปลึกครับ โอ้ แต่ต้องเอาดินออกก่อนครับ ลากมาแล้วครับ โอ้อยู่บนรถมันก็จะโยกๆหน่อยนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเออเอาทำไม เออ ไปต่อครับ โหดครับ หักเลย เอาหนี เอา ดันไปครับ ครับก็ถึงที่หมายแล้วครับเดี๋ยวรอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ